สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องจางเวย แอล อี ดี เช่นเคยครับ วันนี้มาดูไซเรนกันครับ ไซเรนทรงกระบอกนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงก่อนเลย นี่สีส้มนะครับ กระพริบอัตโนมัตินะครับ ต่อขั้วบวกลบธรรมดานะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูสีแดงกันเลย สีแดงนะครับนี่กระพริบนะครับ สว่างตาแตกเลย แล้วก็มีสีน้ำเงิน น้ำเงิน ครับ น้ำเงินนะครับ ประมาณนี้นะครับ แสงนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์กันเลยนะครับ ตัวนี้ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างจะเป็น ถ้าเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้จะใช้ยึดนะครับ เป็นรุ่นนี้นะ จะต่างกันตรงข้างล่างนะครับ จะมีสองรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแม่เหล็ก นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ จะไม่มีแม่เหล็กนะครับ ราคาก็จะต่างกัน ครับ มีสามสีให้เลือกครับ แต่ว่าทรงทรงเดียวกันเลยนะครับ ต่างกันที่ เป็นงานคนละล็อตนะครับ ตอนนี้มีทั้งแบบ ไม่มีแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กก็จะติดตั้งง่ายครับ เวลาลูกค้าไปติดกับรถก็ ไม่ต้องยึดสกรูนะครับ แน่นๆเลย ประมาณนี้นะครับ เป็นสินค้านำเข้านะครับ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้เลย ขนาดก็ ความกว้างนะครับ นี่เลยครับ สูง สิบสามเซนติเมตรนะครับ กว้าง สิบ เซนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจก็ทักแชทที่เพจจางเวย แอล อี ดี ได้เลยนะครับ มีราคาส่งนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้า อู่ร้าน ไดนามงนาโมนะครับ อันนี้ติดตั้งง่ายนะครับ ใช้ได้ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถโรงเรียน หรือว่า พวกสิบล้อก็ใช้ได้นะครับ ต่อสายไฟเบรกไฟเลี้ยวได้เลยนะครับ กระพริบได้ ต่อสายไฟถอยก็ได้ครับ สิบล้อใช้ได้นะครับ รถร่วมใช้ได้ นะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รีวิวก็รีวิวนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับในช่อง YouTube นะครับ TikTok แล้วก็ เพจนะครับผม วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ